สวัสดีนะคะ พบกับช่องพังบ่อเงิน Family นะคะ วันนี้เราได้สับปะรด คันใหญ่ ๆ เลยนะคะ เอามาลงที่ครอบครัวตระกูลบ่อนะคะ เป็นรายได้จากการที่เราไปขายออนไลน์ กล้วยออนไลน์อยู่ที่บ้านของน้องบ่อพลอยนะคะแล้วก็ สมทบทุนเนาะเป็นค่าสับปะรดคันหนึ่งเลยนะคะ คันใหญ่ๆโตๆเลยตอนนี้ กำลังลงสับปะรดอยู่นะคะ เราก็สะสมอาอาหารไปเรื่อยๆเนาะ สะสมเสบียงให้สามตระกูลโบนะคะ อยู่ตรงนี้สามเชือก นี่นะคะ คันใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ เป็นรายได้จากการขายออนไลน์นะคะ ต้องขอบพระคุณ แม่ๆพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุน เป็นกล้วยออนไลน์เนาะให้เรามีทุนในการจัดซื้อ สับปะรดนะคะ นี่พี่บ่อทองก็อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตรงนี้ของคุณแม่พอดีรถสับปะรดมาลงเราก็เลยเอาคุณแม่ไปไว้อยู่ด้านนู้นนะคะ ให้กินต้นไผ่ไปก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่บ่อทองนะคะ มาทักทายพี่บ่อทองคนสวยกันก่อน โอ้ สวัสดีค่ะ พี่บ่อทอง สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ เออโน พี่บ่อทองนะคะ ทางนี้ก็เป็นคุณยายวันนานะคะ คุณยายวันนาพิการสายตาข้างหนึ่งนะคะ นี่ฝั่งนี้เลยนะคะ อ่า เป็นโบสถ์ตาใสนะคะ ของคุณยายวันนา
รถมัดเอฟเลยก็อีห่างกับ อะไรบัว เออดูทำ ว้าบาลไม่ว่าก็แล้วคนไปไม่ได้เอง
เป็นช้างแก่
ยังเอายังที่โบตัว
สายตาโบดข้างหนึ่งนะคะเป็นโบดตาใสฝั่งนี้เลยค่ะ
ไอ้บัวไอ้บัวไอ้ไป ไอ้เราเรียกว่า ไอ้ไอ้อะไรอะไรนอแต้นบางเจียน
นะคุณยายวันนาของเรานะคะ เป็นคุณยายของน้องบัวพลอยนะคะ คุณยายวันนา
โอ้โหนะไปขึ้นรถเลยตะวันนี่ แม่ว่าไป
ตอนนี้เราก็เปิดรับ สั่งจองออเดอร์นะคะ ผ่านออนไลน์นะคะ เพื่อเป็นทุนในการสนับสนุนสร้างบ้านให้ครอบครัวตระกูลบ่อของเรานะคะ เรายังไม่มีบ้านอยู่นะคะ เรายังอยู่ในพื้นที่ป่าเลยนะคะ อาศัยชายคา ต้นไม้นะคะ เป็นที่บังบังแดดนะคะ
เลยไป ไอ้กูเอาพูดนะไปทางก้อย
แม่แม่พี่ๆท่านใดจะสนับสนุนเป็น อ่า สั่งผ่านออเดอร์ของเรา คุณแม่ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ สะสมทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ กว่าจะได้บ้านให้เขา อ่า หลังหนึ่งนะคะ เพราะว่าสามเชือกก็ค่อนข้างจะใช้ทุนเยอะนะคะ
ยาอือ เรื่องการ ไปลังลังพัฒนาทุกคน ไอ้ปจ้ามาหน้าลำจ้าต่อไปแค่พวกคนหน้า ลาเสีย โลไม่เนี้ย
ต้องกราบขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุน อ่า ค่ากล้วยออนไลน์นะคะ เราก็ได้สับปะรดมาคันหนึ่งนะคะ แบ่งกันกินเนาะ แบ่งไว้ที่บ้านน้องบ่อพลอยด้วย แล้วก็เอามาลงที่ อ่า ตระกูลบ่อ แล้วก็จะเอาไปลงของ อ่า ที่บ้านของ น้องลำไยด้วยนะคะ เป็นช้างท้องเนาะ
ทีนี้ละคอยคอยจูคอยจูคอยจูคอยที่คอยปัดกอดปัดกอดปัดกอดแซงกินเลย ไอ้ที่แซงไปกันมึงโน่ไอ้ซองกองให้ซองกองกูโน่เลย
สับปะรดสดๆจากไร่เลยนะคะ จากพัทยาสั่งตรงมาจากพัทยานะคะ คันละหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพันคะแนนนะคะ คันนี้นะคะ กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ สนับสนุน ที่ได้สนับสนุนเป็นค่า กล้วยออนไลน์เนาะ ให้เราได้มีทุนในการสั่งซื้อสับปะรดมาให้ครอบครัวตระกูลบ่อของเราได้กินกันทุกเชือกนะคะ แบ่งปันกันกินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าหน้าแล้งแล้วเนาะ อา อาหารช้างค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนะคะ
โอ้ยแม่ไม่กันตะบัวโทไม่เท่ากูทุกคนนุ่งว่ามาแม่โทดี
อืม คุณยาย เดี๋ยวเราจะไป แอบดูคุณแม่บ้าง เพราะว่าคุณแม่ปกติก็อยู่หลักตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณพ่อออกไปก่อนนะ เพราะว่ารถหกล้อเข้ามา อ่า มาลงสับปะรดให้ก็เลยเอาคุณแม่ไปหากินใบไผ่ต้นไผ่ก่อนนะคะ อ่า ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งคุณแม่เนาะ อยู่ไหนเนาะคุณแม่ของเรา นะคะ
แต่ป้าจะเคลียร์กับลูกน้องไอ้แซงกันเรียบร้อยเลย มันจะกองเป็นกองกองไว้ให้เรียบร้อยเลยกองกองเป็นกอง
คือการตรงพื้นนะกูว่า
ชวบอ่า อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ คุณแม่บอกเงินนะคะ ยืนกินต้นไผ่สบายใจเฉิบเลย นะคะ คุณแม่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณแม่ ไม่สนใจเลยนะคะ กินใบไผ่เฉยเลยนะคะ คุณแม่ของเรา อร่อยฟินๆเลยนะคะ คุณแม่ กินเลยค่ะ กินเลยคุณแม่ กินเลยนะคะ ใบไผ่เป็นใบไผ่อ่อนๆยอดอ่อนๆเนี่ยเป็นอาหารที่ช้างเขาจะชอบมากเลยนะคะ แม่ๆท่านใดที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจให้กับครอบครัวตระกูลบ่อของเราด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวตระกูลบ่อของเรานะคะ นี่คุณแม่กินใบไผ่นะคะ เฮาจีน่าไอ เฮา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  คุณแม่บอกเงินนะคะคุณเป็นคุณแม่ของน้องบ่อพลอยนะคะ นี่ คุณแม่ทักทายพลายคำนะคะนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่อ่าพลายคำก็ทักทายคุณแม่นะคะ <laughs> เออ มีอะไรจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเนาะสองเชือกนี้น่ะพลายคำกับคุณแม่นะคะนี่นะคะ เออ เออ นี่ ทักทายพลายคำนะคะคุณแม่ เป็นช้างตกงานอีกเชือกนะคะที่อยู่บริเวณใกล้กันกับอ่าตระกูลโบกของเรานะคะ พลายคำก็ตกงานค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นสุดโลนะคะ อ่าน้องภูพานพลายภูพานนะคะ ยืนกินสับปะรดอ่าถ้าไม่มีอะไรกินป่านนี้เสียงอ่า ดังแล้วนะคะป่านนี้เขากินแล้วคุณแม่ก็เลยไปโยนให้เขาก่อนเลยนะคะ อืม นี่ความสามารถเฉพาะตัวเลยนะคะคุณแม่
เรียนไปอาบุกเราได้ดีเด้อ หมดแล้ว อยู่ประเทศเสร็จแล้วอยู่โน่นเยอะเยอะกับผม โดยรับเลยเอาพวกเรารับงานอยู่ รับแล้วเลยเดี๋ยวติดต่อแล้วไปการที่สีเออไม่ไม่ไม่บริจบไป
นู่นนะคะ มือยาวๆเลยนะคะ มือยาวๆสาวได้สาวเอานะคะ คุณแม่ของเราว้าว อร่อยมากๆเลยนะคะ ยอดไผ่อ่อนๆใบอ่อนๆนะคะ ดูนะคะ
ไปกลางตรงไหน
เออ
ต้องให้ไปรับงานไปรับแล้วเราเรียบร้อยแล้ว เออเออเออ การที่พูดไล่สุด เปิดกล้องปั๊บไล่สุดเลยอ่ะที่จบ
ความสามารถเฉพาะตัวนะคะ คุณแม่
ไปในนางโบที่ทำก็ได้ยับดูจะต้องไหม ไปไม่รู้เราย้อนไปกับลากวิ่งเรื่องนี้
สำหรับวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ